สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับเคยที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือว่าเข้ามาดูคลิปน้องกาฟิวย้อนหลังนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมเป็น Toyota Altis นะครับเออไม่ใช่ Toyota ยาริส นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับใครที่กำลังมองหา Toyota ยาริส หาที่จอดได้ง่ายประหยัดน้ำมันนะครับผมก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ได้นะครับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมมีทั้งหมดสี่สาขานะครับบุรีรัมย์นนทดินแดงนะครับกรุงเทพมหานครหนองจอกบินบุรีนะครับและสุราษฎร์อีกสองสาขานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาแวะชมรถที่น้องกาฟิวได้นะครับก็มีรถให้เลือกทุกรูปแบบนะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาเออเดือนมกราคมนี้นะผมสองห้าหกเจ็ดนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับจองเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับช่วยผ่อนห้าเดือนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้งหรือ สามหมื่น กิโลนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับลูกค้ามีประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับมีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพสามารถไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมเคยที่แบบมองหาอยู่นะผมก็ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือว่าดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมเป็น โตโยต้ายาริสนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำสีแดงสีขาวนะครับผมทั้งสี่ประตูและห้าประตูนะครับผมหรือว่าใส่สเกิร์ตทั้งคันนะครับที่บริษัทเราก็มีนะครับผมก็เข้ามาสอบถามได้นะครับรถของเราก็เข้ามาเรื่อยๆมากกว่าสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคันเลยนะครับผมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฮะมาอยู่กับคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เป็นโตโยต้ายาริสปีสองพันยี่สิบสองนะครับราคา สามแสน เท่าไหร่นะครับผม สามแสนเจ็ด อ่าตัวนี้นะครับผมก็ผลเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเป็นปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับเป็นรถปีใหม่นะครับไม่หลักหมื่นนี่สวยมากนะครับผมโฉมหน้าโตโยต้านะครับตัวไฟนะครับผมนี่สีดำอาตัวไฟสีขาวนี่ใสสะอาดมากนะครับผมสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับนี่ร่องระบายอากาศนะครับตัวโตโยต้าจะเป็นโครเมียมนะครับจะเป็นสีเทาออกอ่าสีเทาดำนะครับสำหรับตัวนี้อ่ามาในส่วนของไฟทับทิมด้วยนะครับอ่า ตัวนี้นะผมก็จะเป็นยางใหม่นะครับที่บริษัทใส่ให้นะครับทั้งสี่เส้นแล้วก็ล้อแม็กเดิมๆของโตโยต้านะครับ อ่า เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ นี่สวยมากนะครับร้านของเรารับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับผมไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่โตโยต้ายาริสนะครับตัวไฟนะครับผมนี่สวยมากตัวไฟนะครับสำหรับโตโยต้ายาริส ไม่เหลืองไม่หมองเลยนะครับสำหรับตัวนี้มาในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับนี่ สวยมาก อ่า เราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่า นี่ สำหรับภายในตัวรถนะครับนี่ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมเปิดกระจกนะครับนี่ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับลำโพงติด ข้างประตูนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียง ตัวนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าน้อยมากสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่คอนโซลด้านหน้านะครับผมสีดำนะครับเป็นวิทยุนะครับผมนี่ คอนโซลด้านหน้าสีดำทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับนี่อ่าเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับนี่สวยมากแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับนี่ไม่มีรอยขาดหรือยุบยุ่ยเลยนะครับสำหรับตัว โตโยต้ายาริสนะครับอ่ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับนี่ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีสาย belt ให้ด้วยนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารสามารถนั่งได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะครับกว้างขวางมากสำหรับ โตโยต้ายาริสตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบ ห้าประตูใช่ไหมครับตัวนี้สี่ประตูแอบหยอกนะครับจะมีทั้งสี่ประตูและห้าประตูนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวสีแดงกันหน่อยนะครับอ่า ตัวสีแดงตัวนี้นะครับก็จะเป็นสี่ประตูเหมือนกันนะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สองหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสีแดงตัวนี้นะครับสวยมากนานๆเข้ามาครั้งนะครับสำหรับสีแดงนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหาก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับก็จะเหมือนกับคันสี ที่อ่าสีดำที่ได้รีวิวไปเมื่อกี้เลยนะครับสีเทาดำนะครับสี ต่างแค่สีนะครับสำหรับตัวรถนะครับอ่า หรือว่าพามาชมห้าประตูดีกว่านี่หรือว่าเคยที่กำลังมองหาเป็นห้าประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาดำนะครับผมหรือว่าจะเป็นสีอื่นๆนะครับก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนี่ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน นะครับผมตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทนะครับอ่า ในส่วนของโฉมโฉมหน้านะนี่ก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวโตโยต้านะครับดวงไฟนะครับผมขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับนี่ เป็นกระจังนะครับผมนี่ระบายอากาศนะครับสีดำนะครับอ่าสวยมากตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะพร้อมยางใหม่ที่แกะกล่องให้ทั้งสี่เส้นนะครับมาในส่วนของไฟทับทิมนะครับด้านข้างส่วนกระจกก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ อ่า มาในส่วนของอ่าคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับ ที่จับก็จะมีแผ่นกันรอยนะครับนี่ เป็นโครเมียมนะครับของ โตโยต้า อ่ามาในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าเช็ดกระจกเนาะกระจกหลังนะครับนี่สามารถเช็ดกระจกหลังได้ด้วย อ่าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะผมห้าประตูก็กว้างขวางมากนะครับสามารถเก็บของได้เยอะทีเดียวนะครับด้านล่างก็มีที่เก็บอุปกรณ์นะครับ อ่ามาในส่วนของ ภายในรถกันดีกว่านะครับสำหรับภายในตัวรถนะครับนี่ภายในตัวรถนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับรับสายวางสายเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่ ปลดล็อกนะครับหรือว่าล็อกรถนะครับนี่ เป็นเบาะผ้านะครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากตัวนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน นะครับนี่ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เป็นเกียร์ ออโต้นะครับขั้นบันไดเป็นวิทยุนะครับแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับสำหรับตัวนี้คอนโซลสีดำนะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเบาะผ้ารอยตะเข็บไม่มีรอยขาดจุกยุ่ยนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับอ่า ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ก็สามารถนั่งได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นสำหรับเดือน มกราคมสองห้าหกเจ็ดกันหน่อยนะครับนี่สำหรับเดือนมกราเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับช่วยผ่อนห้าเดือนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้งหรือ สามหมื่น กิโลนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับลูกค้าที่มีประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับเคยที่ผ่านไปผ่านมาทางสุราษฎร์ธานีก็แวะเข้ามาได้นะครับทางสี่แยกตาปานสุราษฎร์ธานีมาหาน้องกาฟิวได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับ